อ่ะสวัสดีนะนักเรียนม สอง วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องของบทความ ซึ่งบทความนี้ก็จะออกข้อสอบด้วยนะ ก็อยากให้นักเรียนช่วยดูและทบทวน และก็จดทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูสอนลงไปให้เรียบร้อยด้วย อ่ะทีนี้นักเรียนดู เจ้าช่วยเจ้าฉีเชินถีห่าว เจ้าช่วยเจ้าแปลว่าตื่นแต่เช้า เจ้าช่วยเจ้าแปลว่าตื่น แต่เช้า ฉีเชินถีห่าว อ่ะคำว่าเชินถี เชินถีมีความหมายว่าร่างกาย เชินถีมีความหมายว่าร่างกาย ห่าว ห่าวแน่นอน ซึ่งเราเคยได้ เราเคยเรียนมาแล้วคือห่าวซึ่งแปลว่าดีนะ ห่าวซึ่งแปลว่าดี อ่ะเขาบอกว่าตื่นตอนเช้าเนี่ย ตื่นแต่เช้าเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยดี หรือทำให้ร่างกายร่างกายแบบสดชื่นนะ อ่ะ ต่อไป ชัวชัวหยา อ่ะ นักเรียนนักเรียนสังเกตว่า เฮ้ย มันซ้ำกัน จริงๆแล้วมันเป็นคำที่เขาเน้นการกระทำนั้น ทีนี้ถ้าเหลือแค่คำคำหนึ่งก็คือ ชัวหยา ชัวหยา แปลว่าแปรงฟัน ชัวหยา แปลว่าแปรงฟัน ไอ้คำว่าชัวตัวเนี้ยมันมาซ้ำกันเพื่อที่ซ้ำเพื่อให้เราเน้นการกระทำสิ่งสิ่งนี้ว่าต้องแปรงฟันนะ สิ่งนั้นต้องทำนะลูก อ่ะ ต่อไป สีสีเหลี่ยน นี่เห็นไหมก็เหมือนกัน สีสีเหลี่ยน ถ้าเราเหลือคำศัพท์ก็คือเหลือคำว่าสีเหลี่ยน สีเหลี่ยนแปลว่าล้างหน้านะ สีเหลี่ยนแปลว่าล้างหน้า เขาบอกว่าตอนเช้านะ ก็คือต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่ทำไมลูกร่างกายเนี่ยให้มันดีขึ้น ร่างกายให้ดูแข็งแรงดูสดใส แล้วก็ต่อไปต้องแปรงฟัน ต้องล้างหน้า อย่างเฉิงเว่ยเชิงห่าวสีก้วน อย่างเฉิงเว่ยเชิงห่าวสีก้วน อ่ะ สีก้วน สองคำสุดท้ายนะ สีก้วนแปลว่าเขาเรียกอะไรอะเรื่องของนี่อ่าง่ายๆกันอะนิสัยนะสีเอ่อสีก้วนแปลว่านิสัย อย่างเชิงเว่ยเชิงห่าว สีก้วน ถ้าเราแปลในทั้งหมดนี้ก็คือทำให้มันเป็นนิสัยนะถ้าคือสิ่งเหล่านี้ตื่นแต่เช้าทำให้ร่างกายดูสดชื่น ดูดูดีดูแข็งแรง แล้วก็แปรงฟันล้างหน้านะ คือเขาบอกว่าสอนให้แบบว่าให้ทำเป็นนิสัยนะทำให้มันเป็นนิสัยของเรานะ ต่อไปในอันที่สอง เทียนเทียนชื่อเจ้าฟั่นเทียนเทียนชื่อเจ้าฟั่นอ่ะเทียนเทียนหมายความว่าอะไรก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการคือช่วงเช้าอะช่วงตอนที่ตอนเช้าเช้าเลยเนี่ยชื่อเจ้าฟั่นต้องกินข้าวเช้าเจ้าฟั่นข้าวเช้า นะต้องกินข้าวเช้า อี้เปยหนิวหน่ายอี้เปยหนิวหน่ายคำว่าหนิวหน่ายแปลว่านม อันนี้เราเคยเรียนมาบ้างแล้วนะก็คือในเรื่องของอาหารหรือเครื่องดื่มนมหนิวหน่ายอี้เปยเปยคำเดียวเปยคำเดียวแปลว่าแก้ว นะแปลว่าแก้ว อี้เปยก็คือนมหนึ่งแก้ว แล้วต่อไป อีเกอร์ตั้น ตั้นคำเดียวแปลว่าไข่ นะแปลว่าไข่อีเกอร์ตั้นก็คือไข่ไก่เอ้ยไม่ใช่ไข่ไก่นะลูกก็คือเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นไข่อะไรใช่ไหมอาจจะไข่เกไข่ไก่หรือไข่เป็ดก็ได้ทีนี้คำว่าตั้นคำเดียวแปลว่าไข่นะแปลว่าไข่ อีเกอร์ตั้นก็คือไข่หนึ่งฟองหรือไข่หนึ่งลูก นะ ไอ้ไอ้ชื่ออ่ะนักเรียนคำว่าไอ้ชื่อแปลว่า ก็คือมันแปลว่าชอบกิน ชอบกินนะหรือเราก็คือของโปรดนั่นเองนะก็คือถ้าเพราะไอ้ไงไอ้ที่แปลว่ารักชื่อแปลว่ากินก็คือเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ต้องเป็นการแบบคือไงต้องชอบกินหรือเป็นของโปรดนะก็บอกว่า ไอ้ชื่อฉุยกัวเหอชูไช่ ฉุยกัวฉุยกัวอ่ะแปลว่าผลไม้ แปลว่าผลไม้ ชูช่ายแปลว่าผัก ชูช่ายแปลว่าผัก ก็คือผักต่างๆอะลูกคือเขาไม่ได้ระบุว่าผักอะไรนะชูช่ายแปลว่าผัก เสียวเหลี่ยน อ่ะ ดูนะเสียวเหลี่ยนหงหงเจินเขออ้าย เสียวเหลี่ยนหงหงเจินเขออ้ายเขออ้ายแปลว่าน่ารัก นะเขออ้ายแปลว่าน่ารัก นะอ่ะทีนี้ ต่อไป นักเรียนดูอันสุดท้าย อันที่สาม เผาอี้เผา เผาอี้เผาเผาคำเดียว นักเรียนเผาคำเดียวแปลว่าวิ่ง เผาอี้เผาคือวิ่งสักหน่อยนะแปลว่าวิ่งสักหน่อยนะเผาอี้เผาแปลว่าวิ่งสักหน่อย เชิญถีห่าวอ่าทำไมจะทำให้ร่างกายทำไมมันดีร่างกายแข็งแรง เที่ยวอี้เที่ยวอ่าเที่ยวอี้เที่ยว เที่ยวคำเดียวแปลว่ากระโดด นะเที่ยวอี้เที่ยวกระโดด คือกระโดดสักหน่อย จางเตอเกาจางแปลว่าสูง เอ้ยไม่ใช่แปลว่าสูงนะลูก จางก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเกี่ยวกับว่า จางเตอกาว กาวคำเดียวแปลว่าสูงอ่ะเขาว่ากาวก่อนนะ กาวคำเดียวแปลว่าสูงนะเที่ยวอี้เที่ยวจางเตอเกาคือกระโดดสักหน่อยเนี่ยเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยสูงสูงมากขึ้นหรือทำให้ร่างกายดูแบบแข็งแรงนะสูงมากขึ้น ต่อไป ป้ายอ่ะป้ายอี้ป้ายนะเสี่ยวอี้เสี่ยวเหลิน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 ควาหวอโหยหลี่เม่าเหลินเหลินควาหวอโหยหลี่เม่านะอ่ะทีนี้คำว่าเซี่ยวเซี่ยวแปลว่ายิ้ม หรือแปลว่าหัวเราะก็ได้นะเซี่ยวแปลว่ายิ้มหรือแปลว่าหัวเราะนะลูกอ่ะทีนี้อันนี้จะเอาเสียงยากนิดนึงเหลินเหลินควานะเหลินเหลินควาหวอโหยหลี่เม่าอ่ะเดี๋ยวครูขอเช็คแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าคำศัพท์มีความหลายความหมายนะคำคำนี้อ่ะควานะเหลิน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 หวอโหยหลี่เม่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกเดี๋ยวครูขอเช็คแป๊บหนึ่งนะเพราะเรื่องด้วยคำศัพท์มันเอ่อมีหลายความหมายพอสมควรอ่ะนักเรียนดูครูเจอละทีนี้คำว่าควาควาคำเดียวแปลว่าชมเชยอ่ะควาคำเดียวแปลว่าชมเชยนะแปลว่าชมเชยหลี่เม่าแปลว่ามารยาทหลี่เม่าสองคำสุดท้ายนะลูกแปลว่ามารยาทนะมารยาทอ่ะทีนี้คำนี้อ่ะคำว่าจางคำนี้ที่ครูได้พูดสรุปไปเนาะแต่ทีนี้ถ้าความหมายเดียวของมันก็คือแปลว่าเติบโตอ่าเติบโตหรือแปลว่าโตก็ได้นะอ่ะต่อไปทีนี้สรุปได้ว่าอ่ะสรุปได้ว่าอ่ะคำว่าป้ายนี่ครูเอาไม่เอาละกันเพราะว่าคำศัพท์คำนี้มันครูกลัวว่ามันจะไม่เรียนยากพอสมควรนะความหมายอ่ะเพราะว่ามันมันต้องอธิบายนะอ่ะไม่เป็นไรเราเว้นไปเออบอกเผาอี้เผา นะ ผ่าวอี้ผ่าวก็คือวิ่งสักหน่อย ทำให้ร่างกายแข็งแรง เที่ยวอี้เที่ยวจางเตอเกากระโดดสักหน่อยนะ ทำให้ทำไมการเจริญเติบโตเนี่ยสูงขึ้น อ่ะ ต่อไปเซี่ยวอี้เซี่ยว หัวเราะหรือยิ้มสักนิดนึงนะ หรือยิ้มสักหน่อย เออ เพื่อเหมือนกับให้ดูแบบ ดูมีความสุข ดูแบบ เออ ทำให้ร่างกายเนี่ย เหมือนกับง่ายๆว่า เหมือนทำให้เราตัวเรามีความสุขอะนะ เหลินเหลินควาหวอโหยวหลี่เม่า ก็คือถ้าความหมายของมันเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องว่า มันทำให้คนเราเนี่ยนะลูก ตั้งแต่นี้นะ ทำให้คนเราเนี่ย รู้สึกว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะ ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่อันเนี้ย อันที่หนึ่ง อันที่สองมาเนี่ย จะทำให้เรามีระเบียบกับตัวเองมากขึ้นนะ ทำให้มีระเบียบวินัยนะ เกี่ยวกับร่างกายของเราให้มากขึ้นนะ อ่ะ โอเคนะลูก อ่ะ คำนี้ คำนี้ครูลืมไป ครูโทษที อ่ะ คำว่าเว่ยเชิง อ่ะ เว่ยเชิง ความหมายของมันก็คือ สุขอนามัย สุขอนามัย เออ นะ เว่ยเชิง อ่ะ โอเค ก็วันนี้ครูก็สอนในเรื่องเกี่ยวกับบทความประมาณนี้นะ โอเคลูก